สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมปารีส แซงต์-แชร์กแม็งกันเลยนะครับผม สื่อเผย เปแอสเชพร้อมทุ่ม สองร้อย ล้านปอนด์ดึงฮาแลนด์จับคู่ประธานเป้นะครับ โดยมีรายงานว่าทีมอย่างปารีส แซงต์-แชร์กแม็งนะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับพร้อมทุ่มเงินจำนวนเงิน สองร้อย ล้านยูโรนะครับเพื่อคว้าตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับดาวยิงฟอร์มฮอตของทีมแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เปแอสเชเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะยกเครื่องครั้งใหญ่นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับหลังจากพวกเขาเนี่ยพ่ายทีมอย่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับทีมจากศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับโดยอนาคตของเนย์มาร์และลีโอเนล เมสซี่เนี่ยยังไร้ความชัดเจนนะครับโดยเฉพาะรายหลังเนี่ยที่เหลือสัญญาปาร์คเดอะแปงถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับโดยล่าสุดเนี่ยสื่อสปอร์ตนะครับได้รายงานว่าทีมอย่างปารีส แซงต์-แชร์กแม็งเนี่ยได้มองฮาแลนด์นะครับเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาเพื่อเสริมทัพความแข็งแกร่งให้ทีมในช่วงซีซั่นหน้าที่จะเปิดขึ้นนะครับโดยรายงานเนี่ยได้ระบุเพิ่มว่าทีมดังจากแดนน้ำหอมเนี่ยต้องการดึงเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับเพื่อมาจับคู่กับดาวดังแห่งยุคอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับโดยพวกเขาเนี่ยพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาของแข้งนอร์เวย์นะครับซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ราวๆสองร้อย ล้านยูโรนะครับครับฮาแลนด์เนี่ยย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเขาก็ซัดไปทั้งหมด สามสิบสี่ ประตูโดย ยี่สิบแปด ลูกจำนวนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยก็ยังถูกมองว่าไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับขณะที่ต้นสังกัดของเขาเนี่ยอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ ห้า แต้มด้วยเช่นกันนะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยทางปารีส แซงต์-แชร์กแม็งเนี่ยพร้อมจะทุ่มเงินราวๆ สองร้อย ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์หรือเปล่านะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวที่ปารีส แซงต์-แชร์กแม็งพร้อมทุ่มเงินซื้อเออร์ลิง เบลฮาแลนด์สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ